สวัสดีค่ะ วันนี้พามาล้างหน้ากับทามเมสบับเบิ้ลเป็นวันที่ 8 แล้วเนาะของนางแบบเรา โอเค5 จุดจ้า นวดไปเลย บริเวณ ปากนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะคะ ที่เขาเป็นฟองฟูๆเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ที่บอกว่าให้ทิ้งไว้คือเขาจะมาร์กหน้าแล้วก็บำรุงสู่ชั้นผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะทำความสะอาดใบหน้าเดี๋ยวเรามานวดหน้ากันต่อนะคะใช้ฟองฟูที่เป็นเม็ดสครับนี่แหละค่ะ นะคะนวดเบาๆไป นะคะ ล้างหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ นะคะนี่ตรง รอสักครู่นะคะเดี๋ยวนวดอีกรอบนึงจ้ะ นวดรอบที่3นะคะนี่ค่ะ นี่ก็เริ่ม เหนืดๆนะคะเหนืดๆค่ะ เดี๋ยวเรา ไปล้างหน้าก่อนนะคะ สังเกตใกล้ๆนะคะนี่ก่อนล้างหน้าสังเกตใกล้ๆนะคะเดี๋ยวเราสังเกตไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปล้างหน้าก่อนมาแล้วนะคะล้างน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เช็ดใกล้ๆไปเลย นะคะ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้ค่ะทามเมสบับเบิ้ลโอเคค่ะ